สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ วันนี้ก็คือ ไบรท์วินอยู่ด้วยกันจนเป็นเรื่องปกติ เหมือนต่างคนต่างขาดอีกฝ่ายไม่ได้แล้วล่ะค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ชมจะมาขอขยี้โมเมนต์ของไบรท์วิน จากบทสัมภาษณ์ในนิตยสารอันอันของญี่ปุ่นบางส่วนกันนะคะทุกคน คือมีคนเขาแปลเป็นไทยมาแชร์มาแบ่งปันกันบน Twitter ค่ะ ต้องขอขอบคุณคนที่แปลบทสัมภาษณ์นี้มาให้เราได้ฟินร่วมกันด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะคือพอพี่ชมอ่านแล้วก็อดที่จะมาขยี้ไม่ได้เลยจริงๆ คือมันเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก ชัดเจนเกี่ยวกับความรู้สึกของน้องทั้งคู่ที่มันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะเลย คืออ่านแล้วมันรู้เลยว่าพวกเขาขาดกันไม่ได้แล้วจริงๆ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คือเขาถามน้องทั้งคู่ว่าทั้งสองคนเป็นคนโรแมนติกแบบสารวัตรไหม ไบรท์บอกว่าผมแต่งเพลงเองบ้าง แต่ไม่ใช่ความรัก ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเศร้า ไม่ใช่คนประเภทที่จะทำอะไรโรแมนติกในชีวิตประจำวันครับน้องวินตอบว่าผมเป็นคนที่ชอบ support อีกฝ่าย จะคอยดูว่าอีกฝ่ายชอบอะไร ก็จะทำให้เขาดีใจ ความโรแมนติกเต็มสิบให้แปดนะ แต่พี่ไบรท์น่าจะคะแนนสูงกว่าผมนะครับ พอพูดจบน้องก็หัวเราะ แล้วไบรท์ก็ตอบว่าตามนั้นครับ กับคนพิเศษก็จะคอยดูแลผู้ชายก็แบบนี้ทุกคนไหม เพราะงั้นผมคิดว่าสารวัตรก็ไม่ได้เป็นคนโรแมนติกอะไรอะครับ เอ่อ น้องวินบอกว่าเป็นคนที่ชอบ support อีกฝ่าย จะคอยดูว่าเขาชอบอะไรก็จะทำให้เขาดีใจ แล้วน้องบอกว่าความโรแมนติกจากสิบน้องให้แปด อันนี้แม่ขอเถียงนะลูก จากที่แม่เห็นหนูใส่ใจคนรอบข้าง และที่หนูใส่ใจคนพี่ และคอยทำเซอร์ไพรส์โน่นนี่นั่นให้อยู่ตลอด ทั้งที่พวกเรารู้และที่พวกเราไม่รู้อีก อันเนี้ยแม่ว่าไม่ใช่แปดคะแนนแล้วล่ะครับ คือเต็มสิบแม่ให้หนูร้อยคะแนนไปเลยลูก คืออย่างหนูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนโคตรโรแมนติกเลยล่ะครับ ค่ะ ส่วนเจ้าคนพี่บอกว่าตัวเองไม่ใช่คนโรแมนติก แต่ถ้ากับคนพิเศษก็จะกลายเป็นคนที่โรแมนติกมากๆ คืออันนี้แม่เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง เพราะเมื่อก่อนไบรท์ไม่ใช่คนโรแมนติกจริงๆ แต่ตั้งแต่มีน้องเข้ามาในชีวิต เรื่องความโรแมนติกของไบรท์ก็คือเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะเลย คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว คือเห็นได้อย่างชัดเจนจากที่เจ้าคนพี่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้าคนน้อง คือทั้งๆที่วันนั้นตัวเองมีงานก็รีบทำงาน และทำให้ take น้อยที่สุด เพื่อที่จะได้รีบไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้อง และจากของขวัญที่ไปเสาะหามาให้น้อง มันเป็นโมเดลรถที่น้องอยากได้ เป็นสีที่น้องชอบ เป็นรถรุ่นที่หายาก เพราะเขาไม่ผลิตแล้ว คือการกระทำทุกอย่างมันทำให้เราเห็นได้ชัดเจนว่าคนพี่เป็นคนที่โรแมนติกมากกับคนที่พิเศษของหัวใจ แล้วความรักครั้งนี้ก็ทำให้ไบรท์เปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปมากมายเลยจริงๆ เพราะน้องกลายเป็นคนที่ทั้งโรแมนติก ทั้งนุ่มนวล ทั้งอ่อนโยน ทั้งหมดนี้คือเพราะความรักที่มีให้กับเจ้าคนน้องล้วนๆ ถึงทำให้ไบรท์เปลี่ยนไปเป็นไบรท์ที่เป็นแมวน้อยในทุกวันนี้ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ และคำถามต่อมาก็คือถามว่าเชื่อเรื่องโชคชะตาแบบสารวัตรกับทายไหม ไบรท์บอกว่าถ้าบังเอิญเจอคู่แห่งโชคชะตาแบบสารวัตรเจอก็น่าเชื่อนะครับ น้องวินตอบว่าผมเชื่อในโชคชะตาครับ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งคนคนนั้นก็จะมาให้ผมเจอครับ สำหรับตัวผมเองคิดว่าตอนเจอคงไม่รู้สึกหรอกครับว่าเป็นคนคนนี้เลย แต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆ ก็น่าจะค่อยๆรู้สึกขึ้นมาเหมือนทายครับ ที่มันจะต้องใช้เวลา โอ้ยทุกคน เมื่อก่อนไบรท์เคยตอบว่าไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา แต่ตอนนี้คำตอบของไบรท์เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คือตอนนี้น้องบอกว่าถ้าเจอคู่แห่งโชคชะตาเหมือนที่สารวัตรเจอ มันก็น่าเชื่อว่าโชคชะตามีจริง เนี่ยน้องเปลี่ยนความเชื่อตัวเองแบบนี้ แสดงว่าน้องก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองเจอคนคนนั้นแล้วจริงๆ น้องถึงได้เปลี่ยนความเชื่อของตัวเอง ทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลย แล้วคนคนนั้นที่น้องเจอและเป็นโชคชะตาของน้องก็จะเป็นใครไปได้ล่ะคะ นอกจากเจ้าคนน้องเท่านั้น จริงไหมคะทุกคน ค่ะ ส่วนน้องวินบอกว่าตัวเองเชื่อเรื่องโชคชะตา แต่เจอตอนแรกอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้คือคู่แห่งโชคชะตาของเรา แต่พออยู่ด้วยกันไปนานๆ ก็จะเริ่มค่อยๆรู้สึกขึ้นมา เนี่ยฟังแล้วทุกคนมองเห็นหน้าใครคะ คือพี่ชมฟังยังไงยังไงก็มองเห็นเป็นหน้าเจ้าคนพี่ คือคนที่อยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วเริ่มรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ และมั่นใจว่าเขาคือคู่แห่งโชคชะตาของเรา ก็มีแต่คนพี่นั่นแหละค่ะ
Okay.
เพราะอยู่ด้วยกันมาตลอด และพอมั่นใจก็เริ่มหวานขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่พวกเราเห็น แสดงว่าตอนแรกน้องยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับเจ้าคนพี่ นอกจากคำว่าพี่ชายเท่านั้น แต่เริ่มมารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ได้ใช้เวลาร่วมกันในทุกๆวัน จนตอนนี้ความรู้สึกนั้นได้เปลี่ยนไป กลายเป็นความรักที่ผูกพันกัน จนเป็นคู่รักแห่งโชคชะตาไปแล้วล่ะค่ะ โอ้ยฟังแล้วขนลุกเลยล่ะค่ะทุกคน คำพูดสินแสลอยมาในหัวเลยล่ะค่ะ พูดแล้วก็อยากเจอคู่แห่งโชคชะตาที่นำพากันไปสู่แต่สิ่งดีๆเหมือนพวกเขามั่งเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ และคำถามต่อมาก็คือ คิดว่าการมีความรักดีตรงไหน ไบรท์ตอบว่าเวลาคนมีความรักมันก็จะคลายเหงาได้ครับ มีคนคุยด้วย มีคนคอยให้คำปรึกษา ก็จะไม่เหงามันดีมากครับ น้องวินตอบว่าความรักเป็นส่วนที่เติมเต็มชีวิตครับ การที่มี partner ที่สามารถแชร์อะไรด้วยได้เป็นเรื่องที่ดีมากครับ โอ้ยิ่งคำถามนี้คำตอบของทั้งคู่ยิ่งชัดเจนมากขึ้นค่ะทุกคน คือคนพี่ตอบว่ามีความรักแล้วจะไม่เหงา มีคนคุยด้วย มีคนให้คำปรึกษา ถึงว่าสิคะ มีอะไรคนพี่ก็ปรึกษาน้องทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เพราะถ้าเรารักใคร เราก็อยากแบ่งปันกับเขาทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุข หรือว่าเรื่องทุกข์ จริงไหมคะ ค่ะ แล้วคนน้องบอกว่าความรักเป็นส่วนเติมเต็ม การมี partner ที่สามารถแชร์อะไรด้วยได้ เป็นเรื่องที่ดีมาก คือนั่นมันก็หมายถึงเจ้าคนพี่เช่นกันค่ะทุกคน เพราะน้องเองก็ปรึกษาคนพี่ทุกเรื่องเช่นกัน คือพวกเขาแชร์ทุกอย่างร่วมกันตลอดจริงๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งการแชร์ของใช้ร่วมกัน คนของใจเราจะแชร์กันได้ทุกๆอย่างจริงไหมคะทุกคน ค่ะ และคำถามต่อมาก็คือ ตอนไหนที่รู้สึกว่าดีจังที่มีเขาอยู่ข้างๆ ไบรท์ตอบว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว การที่เราได้ช่วยเหลือกันทำให้หลายๆอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับ น้องวินตอบว่าใช่ครับ กับพี่ไบรท์ก็อยู่ด้วยกันตลอดตั้งแต่แรกเลย ดังนั้นการที่อยู่กับพี่ไบรท์ก็เป็นเหมือนเรื่องปกติของผมไปแล้ว ทำให้การถ่ายทำด้วยกันเป็นเรื่องสนุกครับ โอ้ยทุกคน คนพี่ตอบว่าเราอยู่ด้วยกันจนเป็นเรื่องปกติไปแล้ว คนน้องตอบว่าผมกับพี่ไบรท์อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นการอยู่กับพี่ไบรท์ก็เป็นเหมือนเรื่องปกติของผมไปแล้ว โอ้โห ทุกคน คำตอบนี้มันชัดเจนมาก ชัดเจนว่าพวกเขามีกันและกันจนเป็นเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว คือพวกเขาเคยชินกับการมีกันและกันในชีวิตไปแล้วค่ะทุกคน ถึงว่าอยู่ด้วยกันตลอดไม่ว่าจะต่อหน้ากล้องหรือหลังกล้อง เพราะการมีคนอยู่ข้างๆมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว คือสองคนนี้เปรียบเหมือนอากาศของกันและกันค่ะทุกคน เพราะอากาศเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าขาดไปคงจะหายใจต่อไปไม่ได้แล้ว ตายตายตายพวกเขารักกันและอยู่ด้วยกันมากกว่าที่พวกเราเห็นแน่ๆค่ะ คุณขา ค่ะ และคำถามต่อมาก็คือ สิ่งที่อีกคนทำให้แล้วดีใจ ไบรท์ตอบว่าการอยู่ด้วยกันของเรามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำพูดหรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกพิเศษ เลยนึกไม่ออก แต่ถ้าจะให้ยกขึ้นมาสักอัน ก็เป็นที่เขาอวยพรวันเกิดให้ น้องวินตอบว่าดีใจที่ได้ฉลองด้วยกันครับ แล้วน้องก็ยิ้มเขิน โอ้ยทุกคน คนพี่บอกว่าดีใจที่น้องอวยพรวันเกิดให้ คือวันนั้นที่น้องถือเค้กมาเซอร์ไพรส์พร้อมใส่ชุดนอน แล้วน้องก็คุกเข่าลงตรงหน้าพี่ มันคงเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคนพี่มาก และคงจะเป็นอะไรที่ดีใจสุดๆ แต่ด้วยความที่เจ้าคนพี่เป็นคนนิ่งๆ และด้วยความที่วันนั้นคิดว่าน้องจะไม่มา เลยแอบนอยนิดๆ เลยไม่แสดงออกอะไรมากมาย ถึงแม้ข้างในจะรู้สึกดีใจมากก็ตาม และตื่นเต้นสุดๆ แต่ก็ยังพยายามเก็บอาการอยู่ คือมันยังคงเป็นความสุขที่เจ้าคนพี่จำไม่เคยลืม เพราะอยู่ด้วยกันจนชิน จนนึกไม่ออกว่ามีอะไรที่น้องทำให้แล้วดีใจบ้าง แต่เหตุการณ์นี้พี่กลับจำได้ขึ้นใจจนพูดมันออกมาในวันนี้ และที่สำคัญของขวัญอีกกล่องที่เป็นปริศนาในวันนั้น ที่เขาไม่ยอมบอกว่าให้อะไรกัน สิ่งนั้นพี่ชมเชื่อว่ามันคือส่วนหนึ่งที่เจ้าคนพี่รู้สึกดี จนจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดี แล้วเจ้าคนน้องก็บอกว่าดีใจที่ได้ฉลองด้วยกัน คือสงสัยภาพจำของสองคนนี้คงเป็นวันเดียวกัน แต่เป็นคนละเหตุการณ์แน่ๆค่ะทุกคน เหตุการณ์ที่เจ้าคนพี่ประทับใจก็คือส่วนของการเซอร์ไพรส์และของขวัญ แต่เหตุการณ์ที่เจ้าคนน้องประทับใจน่าจะเป็น after party หลังวันเกิดแน่ๆ เพราะอยู่ในชุดนอนขนาดนั้นต้องค้างกับพี่อยู่แล้ว แล้วคนน้องเซอร์ไพรส์พี่ซะขนาดนั้น คนพี่ก็ต้องจัดหนักคืนให้น้องแน่ๆ อุ้ย อย่าคิดลึกนะทุกคน พี่ชมหมายถึงปาร์ตี้ อี ดี เอ็ม ต่างหากค่ะ เพราะเจ้าคนน้องชอบ อี ดี เอ็ม พี่คงจะจัดเต็มให้น้องแน่ๆค่ะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ ยิ่งฟังบทสัมภาษณ์นี้ พี่ชมว่ามันยิ่งทำให้เราเห็นถึงการที่พวกเขามีกันและกันตลอดมา จนพวกเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายอยู่ข้างๆกันมันคือเรื่องปกติของชีวิต แล้วพออีกคนไม่อยู่มันจะทำให้พวกเขารู้สึกทันทีว่ามีบางอย่างที่สำคัญของชีวิตหายไป คือการที่คนเรารู้สึกแบบนั้นได้ คนคนนั้นสำหรับเราแล้วเขาคือคนสำคัญ คือคนพิเศษ คือครึ่งหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับไบรท์วิน พวกเขาไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่แค่พี่น้อง แต่พวกเขาคือคู่ชีวิตไปแล้วล่ะค่ะ โอ้ย ฟินฟิน ฟินค่ะทุกคน ฟินแล้วฟินอีก ฟินแบบไม่มีอะไรกั้น ก็ความสัมพันธ์และความเรียวของไบรท์วินนี่ล่ะค่ะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินมาฝากทุกคนกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีความฟินอะไรมาเพิ่มเติมอีก พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ